ต้นไหนดี ต้นใหม่เหรอ โอ้ ได้ไหม อ๋อ ว้าว ยังผักปลาไข่
บักกอก
มะกอกหรือใส่
อืมของม่วง
กอกมันถูคอ
อ๋อ
มันข้อ
อืม
นั่นไปเฮ็ดไป ตักก็ตามไป อันนี้นี่ไปอันนี้
เราจะมาทำส้มตำเรามาทำส้มตำเรามาทำส้ม
เย่เย่
ทุกคนพี่ดิวจะทำส้มตำนะครับ นี่อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวพี่จะปอกมะละกอก่อนนะครับ ให้แม่ฝานเปลือกมะละกอ นี่ครับ วัตถุดิบ มะนาวพี่น้องนี่มะนาวเก็บมาเมื่อวาน ปลาร้า พริก บักพริกผงนัว อ่าน้ำปลา ตำส้มตำตำส้มตำจะใส่นี้ด้วย จะอร่อยมาก
ตามแบบบ้านเขาก็แซ่บ
แมนทำแบบว่ามื้อนี้อีแม่เอาอย่างมาให้
ลาบ
อู้
ลาบแซ่บ ลาบทั้งหมดพี่น้อง
อืม ชอบ
เอาไปขึ้นบ้านใหม่บ้านไหนเลย
บ้านนั้น
อืม
หู
ฉันเดา ระหว่างรอแม่ อืม อืมวัตถุดิบมาให้ล่ะบักนาวแม่ มะนาว บักกอกย้ำนี่หนาบักกอกวะแม่
แม่นค่ะ น้องเนาะ
หูมะนาวมะนาวที่แบบว่าปลูกเองอืด น้ำบักหลาย
น้าอยู่เฮียนเฮา
เออ
ฉ่ำมาก นี่จะเป็นผงนัว น้ำน้ำตาลน้ำตาลโอเค
อืม มะกอก
ผักสวนครัวเด้อจ้ะผัก
กอกเลย
อันเนี้ย
เฮ้ย
เอาใส่ผงนัว
อย่าเลยกระปุกสีแดง
เกลือ
มีน้ำตาลไหม
เสีย
ใช่นี้เป็นเกลือคุณ
น้ำตาลมีอยู่ในบ้าน
อันนี้อะไรอ่ะปลาไข่ อันนี้อ่ะ
อันนี้รสดี
ใส่รสดีด้วยเหรอ
ว้าว
ส้มตำ
นะ
เอา
เกลือนะคุณ
เอาน้ำตาล
โอ้เป็นตาแซ่บ
เงินตอนอยู่ในบ้านกระปุกขาวๆกระปุกที่ไหนนอนเด้อ
อืม
หลายมันเสียเด้
ตำบักหุ่งให้ปลาไข่กินพี่น้องนะครับ ส้มตำ กลับมาบ้านไม่ค่อยซื้อกับข้าวนะครับ เพราะว่าค่อยมีตังค์ <laughs> ซื้อทีเหมือนแล้ว
กินตำบักหุ่งไปก่อน
กินตำบักหุ่งไปก่อน เออ
ซื้อที่หมดไปเยอะ
เออ
ซื้อทีเหมือนแล้วได้พี่น้อง
แล้ว
กินตำบักหุ่ง
เออ
เงินสดด้วย
โอ้
แซ่บเนาะ เลิศ
ได้บอพี่น้อง
โอ้เจ้าคนอย่างนี้แค่
ผู้ลงพ้นกับหมักแล้วแต่คนหมักบ่หมักปลาไข่ใส่ต้มหอมหน่อยบ่
ใช้ได้
นั่นล่ะมันเตะ
แค่
ผู้ลงพ้นกับหมักเดียวแต่ว่าน้องดิวกับหมัก ทำเท่านี้ก็แซ่บ เดี๋ยว
เกิดเล่นบ่พี่น้อง
อืม อือหือ ส้มตำฝีมือน้องดิว เปรี้ยวหวาน
กินกับไอ้ลาบงัวกินกับไอ้ผักกระเดา
นี่ นี่คือ แล้วคือ
อืม เลิศพี่น้อง แซ่บครับ
นี่ ส้มตำ
นะ
ลาบงัว ปลาไข่ชิ้นนะ
เยี่ยมอ่ะ
แล้วล้างมือก่อน
ตอนใหญ่ๆครับใหญ่ๆหูแซ่บแซ่บแซ่บคือ
แฟนคลับอยากเห็นป้าไข่กับแม่เรียกกลับมาบ้านย้ำไหนก็เอออยากเห็นแม่ ซิมซิมซะหน่อย
เอา
อ่านาง
เลยหยุมเลยหยุมเลยหยุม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 
อาแม่นาง อาแม่นางจอ
หยุมหยุม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาผักกาดออกมาก่อน
อ่า เอา
ยกยกขาดเลยยกขาดเลย หยุมหยุมหยุมคือแซ่บแซ่บแซ่บ
คุณแม่นาง นี่แหละพี่น้องบ้านครับจริงๆอ่ะถ้าจะให้ดีนะอยากอยู่แบบได้ฟิลอันนี้ตึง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 
มา
มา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 เร็ว
ดีเริ่มยังขึ้นไหล
ยังแม่ พักปากก่อน หู
ง่วงอ่ะง่วง เดียวเย็น
นี่ กินคือจังตอนเด็กน้อยไหมแม่
เออ
สะใช่
หาผ้าขาว
นี
อื่
หาผ้าขาวใจ
มแซ่บ
บัว
หาตอง
ตอนตอนหละไปเนี่ย
โอ้
อืม
ย
นี่
มาบัดเนี่ย พี่น้อง
ถ้าคนหันคนอีสานน่ะที่หูเลยนี่
มา
เนี่ยตอนไปแบบว่าไปเที่ยวเข่าไปหยังสิแม่ปลาไทย
มา หยุมได้หยุม หยุมได้หยุม
อืม
เลิศมาก
อืม คนไทยกันเหรอ
อืม
ใช่ไหมคนไทย
ได้ครับ
พักปากยังไงเปิด
ข้าวสารหิน มาพี่น้อง
ผู้ใหญ่กลับมาบ้าน
หลังว่า อัตบังกูแหละ
กินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้อง มือละสามสี่ข้าวกับว่าคำ
ยังดีกินเอาสามขาบ
เออ อังเดียวกินละสามคาบ
แซ่บแซ่บแซ่บโอ้
อืม
เลิศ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 
อืม งั้นกินแล้วเราไปไหม
มา มืออื่นมือเปิดมือปิด
อืม
มือจังน้อยก็ กำลังยองกันอยู่
อ๋อหัวเราะนะปากคา
แซ่บพี่น้องมา เออต้องหอนต้องแซ่บ
กำลังยอนกันอยู่
เยวเนี่ยเยวเนี่ย
เอ๊
อ่า
โอ้หลาบงัวกินยาก
ลาบงัวเนี่ย
ลำว่าเขากระเดาเลิศแล้วพี่น้อง
กินบ่ได้
พูด
ลาบงัวผักกระเดาพี่น้องอืม
อืม
รู้แล้ว อืม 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 ครับ
อืมแซ่บ
วันนี้นะครับอัปเดตวันที่ ยี่สิบแปดธันวานะครับคลิปล่าสุดนะครับอยู่กับป้าไข่กับแม่
นี่ค่ะ
เอ
เออ
โอ้
อ
อืม
เยี่ยม แซ่บ
เยี่ยมยอดอืม
ม่วนใจกับลาบม่วน
อืมอยากแซ่บค่ะ
อืม อืมเลิศ พี่น้องน้ำลายแตกนะ
อื
มามาค่ะมามาเกินข่าวเที่ยงน้ำกันค่ะ
ม ชอบของเรา
มาเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำปลาไข่เด้อ
เลิศ
เอฟซีทั้งหลาย
อืม แมงกีเตาหมดเลยพี่น้อง
บาดคนแซ่บค่ะได้ว่ะ
อืม คนแมงกีเตาหมด
หมดเลยแมงดาสามตัว
กินแซ่บ
จืดตำให้เหมือนบ้าง
อืมบ่หมด
อืม
ย่างอยู่บ้าง
ย่านมันหลายนี่อยากกินบางอย่าง
อยู่เฮียนข่อยก็เต็มอยู่
สุดยอด
บ่เป็นหยังอยู่นี่ก็ยังกินเรื่องแมงดาเนี่ย
อืม
ขอบคุณสำหรับแมงกิ๊เต่ากับแมงดานะคะ
แซ่บค่ะ ใช่
ขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณลูกค้าที่ไข่มุกนะ
ขอบขอบคุณกิมไข่มุกนะคะ
ปีใหม่นี่กลับบ้านป่ะพี่น้องน้องดิวถามหน่อยปีใหม่นี้แฟนคลับได้กลับบ้านไหม
ค่ะ
ได้กลับบ่ครับเม่นมาเนี่ยได้กลับบ้านบ่
คนสิมา คนสิมาเบิ่งหมอลำ
อืม
อืม
เพิ่ม
มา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 บ้านน้องดิว
ศิลปินภูไทยค่ะ
มาดูหมอลำบ้านน้องดิวนะสองมกรา
วันที่สอง เนี่ยค่ะสองมกราศิลปินภูไทยสามเอ็ดมาสวดมนต์ข้ามปีเด้อค่ะวัดสิงห์ไข่วัดสุทธาวาสบ้านสิงห์ไข่ตำบลหนองแวงอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะ
อืม อ
มาเจอกันกับืแม่เรียบที่วัดสุทธาวาสค่ะสวดมนต์ข้ามปี
ม เยี่ยม
เออ
เยี่ยมค่ะเยี่ยม
น้องดิวจะมาเจ้าฉีดคน ก็ดีใจ
แซ่บ
เอาปลาไข่บ่กินวันเดียวจะกินเหรอ
เกิดโยมคือต้องให้ไปถาร้านคือ
เออ
เขามาจากเมืองมาร้านเขาต้องให้กิน
เพราะว่าแต่ว่าอันเออ แต่ว่าปลาไข่หูอยู่แบบดิวกินง่ายอยู่ง่ายตั้งแต่ตั้งแต่บัดมีบ่
แม่ กินได้เยอะ นะ
มัก
มีเงินก็กินง่ายอยู่ง่าย
มักแม่งคนแม่งที่เตาคน
คือหลายคนไม่รู้ว่าดิวอ่ะเป็นคนแบบง่ายๆเปิ้ลพี่ดิวง่ายไหม
หมดแล้ว
ง่ายพ่อ
คือแบบตื่นมาเปิ้ลงงแบบพี่ดิวกินข้าวกับอะไรก็เนี่ยมีปลาร้าสับ
อืม
มีปลาร้าสับกับไอ้
เที่ยงคนละเลย
ลาบกับอะไรแล้วก็กินกินแล้วก็ไปนอนใช่ไหมเปิ้ล ผู้ลางคนตื่นมากับสีหาแล้วกินอย่างสิแหม่
มาแล้วจำซ้ำปลาไข่ถีบลอตเตอรี่เลยเนี่ย
เออ หมดเลยพี่น้องแม่มันอร่อยจริงเบิง
แซ่บอีหลีว่ะ
อันนี้ของแซ่บมันจะแบบ ปนแมงที่เตาเนาะพี่น้องมึงนะ
อืมแมงจีเตาแมงดาแล้วก็กระปู
อืม อืมก็พักกาด
เออ
อืม มาบ้านอ้วนแท้ <laughs> ฝากติดตามเห็นนั่นล่ะไปเล่นหนังเป็นยังไงอ่ะโอเคบอ
เลือดอ่ะ
โอเค
เออ
ได้
เยี่ยม
สิไปเบิ้งบอสิไปเบิ้งคล้ายออกบอ แม่ต้องไปดูนะที่โรงภาพยนตร์
โอเค
เดี๋ยวถ้าหนังฉายนะครับจะให้ป้าไข่กับแม่ไป ไปดูน้องดิวเล่นภาพยนตร์ด้วย
ได้
ได้
รอค่ะรอ
อืมต้องรอ
รอเดี๋ยวพี่น้องรอทุกคนก็รอ
ต้องรอ
ผู้ใดก็ถามมาเพื่อจะข่าวลงเมื่อไหร่เพื่อจะจ่ายเมื่อใดเพื่อจะนี่เมื่อใด
นะครับ เดี๋ยวต้องรอ
รอชมค่ะ
ปีนี้แหละปีนี้แน่นอน ครับสุขสันต์วันปีใหม่
สันวันปีใหม่ค่ะ
เย้